สำหรับชาวลัคนาราศีเมถุนนะครับในเดือนมีนาคม 2568 นี้ถือว่าเป็นเดือนที่ในช่วงครึ่งแรกเนี่ยคุณอาจจะดูมีความไม่ค่อยมั่นอกมั่นใจนะครับมีความเฉื่อยมีความเหนื่อยหน่อยเรื่องที่ต้องระวังทั้งระวังคำพูดระวังการมีปัญหามีปากมีเสียงกับผู้หลักผู้ใหญ่อันนี้ถือว่าต้องระวังอย่างมากแต่ว่าพอช่วงครึ่งหลังเนี่ยก็จะอยู่ในจุดที่ดีขึ้นส่วนในเรื่องของการเงินนะครับก็อยู่ในเกณฑ์กลางๆก็จะมีเรื่องให้ต้องระวังพิเศษนิดนึงก็อาจจะอะไรที่เกี่ยวกับการใช้เงินที่ต้องไปเกี่ยวกับการซื้อบ้านซื้อรถอะไรแบบนี้นะครับก็ต้องระวังการโดนหลอกอะไรต่างๆให้ดีหรือเรื่องของการโดนหลอกให้ทำบุญอะไรต่างๆเหล่านั้น ส่วนในเรื่องของการงานนะครับบางทีในช่วงครึ่งแรกเนี่ยแหละด้วยความย่อหย่อนศักยภาพของคุณเองเนี่ยมันอาจจะมีปัญหาให้โดนเจ้านายตำหนิโดนเจ้านายต่อว่าแล้วก็มีผลกระทบกับเรื่องงานมากหน่อยนะครับแต่พอในช่วงครึ่งหลังเนี่ยมันก็อาจจะอยู่ในมุมที่ดีขึ้นศักยภาพกับการเจรจาต่อรองอะไรต่างๆก็ดีขึ้น ส่วนในเรื่องของความรักนะครับสำหรับคนมีคู่คู่ของคุณเขาก็มีศักยภาพดีแหละเพียงแต่ว่าคุณก็ต้องระมัดระวังคำพูดคำจานะครับการให้เกียรติกันให้ดีเพราะว่าถ้ามีปัญหาอะไรเนี่ยในช่วงเดือนนี้มันก็ง่ายที่จะเกิดการจบอะไรกับเรื่องของความรักได้ง่ายนะครับส่วนคนโสดก็อยากจะให้รอต่อไปอีกหน่อยและในเรื่องของโชคลาภนะครับก็จะมีแนวโน้มกับการจะมีโชคลาภได้ดีขึ้นกว่าเดิมนะการจะได้อะไรเข้ามาก็ไม่ค่อยอืดไม่ค่อยช้าแล้วโดยเฉพาะหลังวันที่13ไปเพราะฉะนั้นถ้าเกี่ยวกับเรื่องของการเสี่ยงโชคก็เสี่ยงโชคอะไรที่เกี่ยวกับเลขตัวเองเนี่ยแหละหลัง13ไปก็มีโอกาสกับการมีโชคได้เพิ่มมากขึ้นอีกหน่อย สวัสดีครับพบกับผมอาจารย์อู๋รู้ฟ้าพยากรณ์ในคลิปนี้นะครับเราจะมาพยากรณ์ดวงชะตาของชาวลัคนาราศีเมถุนกันว่าในเดือนมีนาคม 2568 เนี่ยชาวลัคนาเมถุนจะมีโชคชะตาเป็นอย่างไรกันบ้างแล้วก็ต้องบอกกันเช่นเคยทุกๆต้นคลิปอันนี้เป็นการทำนายแบบรวมไม่ได้เป็นการทำนายเฉพาะบุคคลก็อาจจะมีตรงบ้างไม่ตรงบ้างผมคงต้องขออภัยไว้ณที่นี้ เรามาเริ่มเลยครับ มาเริ่มที่ตัวตนของชาวลัคนาเมถุนนะครับดาวที่ทำหน้าที่เป็นเจ้าของตัวตนชาวลัคนาเมถุนก็คือดาวพุธนะครับในเดือนนี้เนี่ยในช่องตัวของคุณเนี่ยก็จะมีดาวอังคารมาทับอยู่ทั้งเดือนซึ่งเวลาดาวอังคารที่เป็น keyword มันคือกล้าแข็งขยันทายอังคารเนี่ยเวลามันมาทับตัวมันควรจะดูขยันเพิ่มขึ้นดีนะครับเพียงแต่ว่าในช่วงก่อนวันที่13เองเนี่ยดาวอังคารก็ยังเดินถอยหลังนะการจะขยันอะไรก็ขยันไม่ค่อยสุดนะครับแล้วก็ประกอบกับดาวพุธดาวประจำตัวของคุณเนี่ยก่อนวันที่16เนี่ยเขาไปอยู่ในเรื่องการงานซึ่งตำแหน่งนี้ดาวพุธมีความอ่อนกำลังดาวได้ตำแหน่งประได้ตำแหน่งนิดเพราะฉะนั้นคุณก็ต้องไปจัดการเรื่องของการงานแหละแต่มันก็มีความไม่ค่อยมั่นใจไม่ค่อยเป็นตัวเองบางทีต้องไปทำอะไรในหน้าที่ของคนอื่นไปทำอะไรให้คนอื่นนะครับซึ่งคุณก็ต้องระมัดระวังนะครับเพราะว่าตัวคุณเองเนี่ยอาจจะไม่ค่อยมั่นใจแล้วก็ศักยภาพอะไรอาจจะไม่ค่อยได้โดดเด่นในจังหวะนี้ และเดี๋ยวพอวันที่10 ดาวพุธก็จะเริ่มเดินถอยหลังจนถึงวันที่ 28 เพราะฉะนั้นก็จะเพิ่มความอืดความเฉื่อยกับตัวคุณขึ้นมาอีกนะครับประกอบกับดาวพุธเนี่ยถึงแม้ข้อดีคือมันไปเจอดาวศุกร์มันก็ทำให้เป็นคู่ธาตุน้ำกันนะครับคุณก็พยายามปรับตัวอะไรต่างๆกับเรื่องการงานแต่ดาวพุธมันก็ต้องไปเจอกับดาวราหูที่เป็นคู่ศัตรูและดาวราหูมาจากคำว่าสุภะเจ้านายผู้หลักผู้ใหญ่นะครับมันก็ทำให้คุณเองก็ต้องระวังไอ้ความย่อหย่อนศักยภาพของคุณเนี่ยแหละมันก็จะเป็นเหตุให้เกิดปัญหาในเรื่องการทำงานโดนผู้ใหญ่โดนเจ้านายตำหนิต่อว่าอะไรต่างๆหรือตัวคุณเองก็ต้องระวังเรื่องของคำพูดคำจาพูดจาอะไรแล้วเป็นเหตุให้เสื่อมเสียชื่อเสียงกับตัวเองได้เหมือนกันอันนี้ก็ต้องระมัดระวังนะครับแต่ก็ยังมีข้อดีอีกจุดหนึ่งก็คือการมีดาวอาทิตย์อยู่กับดาวเสาร์ในภพเรือนที่ชื่อว่าสุภะเนี่ยมันเป็นคู่ธาตุไฟกันถึงแม้อาทิตย์จะอ่อนกำลังอยู่ตรงข้ามบ้านตัวเองก็ตามแต่ว่ามันก็ยังทำให้คุณก็ยังพยายามโฟกัสที่จะพัฒนาแหละถึงแม้ยังรู้สึกว่าไม่ค่อยมั่นอกมั่นใจอะไรก็ตามส่วนจุดเด่นอีกจุดหนึ่งก็คือการที่ดาวพฤหัสกับดาวศุกร์เขายังสลับบ้านกันอยู่นะครับและดาวศุกร์เนี่ยเด่นมากได้ตำแหน่งมหาอุดเลยเพราะฉะนั้นดาวศุกร์เนี่ยเขาทำหน้าที่เป็นอะไรที่เกี่ยวกับคำว่าปุตตะที่แปลว่าเรื่องลูกหลานเรื่องบริวารอะไรต่างๆเนี่ยนะครับเพราะฉะนั้นมันก็มีกำลังโดดเด่นดีไปอยู่ในเรื่องการงานลูกหลานมาช่วยการงานอะไรต่างๆถือว่าช่วยกับเรื่องงานได้ดีหรือมันก็มีเกณฑ์ที่ลูกหลานของคุณเขาก็จะมีได้งานได้การอะไรในช่วงนี้นะครับส่วนการที่ดาวศุกร์สลับกับดาวพฤหัสการงานไปอยู่กับคำว่าวินาศเนี่ยมันก็มีผลต่อความผันผวนในเรื่องการงานซึ่งเดี๋ยวเราไปลงรายละเอียดในเรื่องการงานของคุณกันต่างหาก ส่วนการย้ายของดาวในเดือนนี้วันที่ 14 ดาวอาทิตย์ก็จะย้ายนะครับมาอยู่ในเรื่องการงานมาร่วมกับตัวคุณเพราะฉะนั้นดาวอาทิตย์เนี่ยพอย้ายออกจากจุดนี้ดาวเขาไม่ได้อยู่ตรงข้ามบ้านตัวเองและดาวเขาหายอ่อนกำลังและการไปเจรจาติดต่ออะไรต่างๆก็มีส่วนกับการเจรจาได้ดีขึ้นเพราะดาวอาทิตย์ตำแหน่งนี้เนี่ยเขาก็เกือบถึงจุดพีคเลยนะได้ตำแหน่งที่เรียกว่าอุจจาวิราชเพราะฉะนั้นดาวอาทิตย์เด่นนะครับข้อดีก็คือมันทำให้ความสามารถกับการเจรจาการติดต่อการขายอะไรในการงานเนี่ยมันเกิดได้ดีขึ้นนะครับเพียงแต่ว่าดาวอาทิตย์มันก็ต้องไปเจอกับดาวราหูซึ่งมันเป็นคู่แสงกับเงานะครับมันก็ยังมีความไม่ชัดเจนเพราะฉะนั้นการเจรจาติดต่ออะไรเองโอเคอันเนี้ยนะครับแต่ว่าถ้าเกิดเป็นการจะต้องไปเจรจากับผู้หลักผู้ใหญ่การจะต้องไปขอความช่วยเหลือผู้หลักผู้ใหญ่อะไรแบบนี้อันนี้มันก็อาจจะเหมือนกับว่าคุณยังมีศักยภาพเจรจาได้ดีแต่ว่ามันไม่ได้แน่นอนว่าผู้หลักผู้ใหญ่จะให้การสนับสนุนนะครับเพราะว่ามันเป็นคู่ของความแปรปรวนความไม่แน่นอน ซึ่งพอวันที่ 16 ดาวพุธดาวประจำตัวคุณก็ถอยหลังมานะครับดาวยังถอยหลังอยู่คุณยังดูมีความอืดอื้อแหละแต่ว่าพอดาวออกมาจากจุดนี้ดาวมันหายอ่อนกำลังศักยภาพของคุณก็กลับมาอยู่ในจุดที่ดีขึ้นและดาวพุธมาเจอดาวเสาร์นะครับมันก็เพิ่มศักยภาพกับการต่อรองการเจรจาอะไรต่างๆเพราะฉะนั้น มันก็ทำให้บางทีคุณอาจจะลองมาเจรจาขอความช่วยเหลือขอการอนุมัติอะไรอีกรอบหนึ่งจากเรื่องเก่าๆที่โดนปัดตกไปโดนไม่ผ่านอะไรแบบนี้นะครับลองเจรจาอีกรอบถึงแม้มันจะไม่ได้แน่นอนว่าเจรจาแล้วจะได้รับการช่วยเหลือเลยแต่อย่างน้อยมันก็ทำให้คุณมีศักยภาพกับการเจรจาต่อรองอะไรต่างๆได้ดีขึ้น ส่วนการที่ดาวพุธดาวประจำตัวของคุณมาอยู่ในภพสุภะเนี่ยมันก็มีข้อเสียอยู่นิดนึงตรงที่มันเป็นพินทุบาทนะครับเพราะฉะนั้นมันก็เป็นช่วงที่ดูแบบมีเรื่องร้อนใจมีเรื่องกังวลอะไรต่างๆนะครับที่มันเกิดขึ้นนะครับเหมือนกับเวลาทำอะไรก็จะแบบกังวลว่าคนอื่นจะคิดยังไงอะไรแบบนี้มันก็จะมีเรื่องให้ร้อนใจในลักษณะแบบนี้ด้วยส่วนพอวันที่ 28 ดาวพุธดาวประจำตัวของคุณก็จะหยุดเดินถอยหลังเพราะฉะนั้นคุณเองก็จะดูลดความอืดความเฉื่อยลงไปกลับมามีศักยภาพอะไรที่มันดูปกติได้ดีนะครับและ 28 เช่นกันดาวเกตก็ย้ายมาอยู่ในภพเรือนที่ชื่อว่าสหัชชะมันก็อาจจะมากระตุ้นกับเรื่องของการเดินทางการเจรจาการติดต่ออะไรต่างๆเพิ่มมากขึ้นคุณก็อาจจะมีเกณฑ์กับการได้เดินทางไกลในช่วงนั้นอาจจะเป็นการเดินทางไปในเรื่องของการทำงานก็ได้ อาจจะมีจุดที่ต้องระวังเพิ่มเติมพิเศษอีกนิดนึงก็คือในเดือนนี้วันที่ 29 มีนาเนี่ยมันเกิดสุริยุปราคาก็คือราหูอมพระอาทิตย์เพราะฉะนั้นดาวอาทิตย์เป็นดาวอะไรที่เกี่ยวกับคำว่าสหัชชะข้อมูลข่าวสารการเจรจาอะไรต่างๆนะครับคุณอาจจะต้องเผื่อใจไว้เลยว่าวันที่ 29 เนี่ยบางทีถ้าได้ข่าวสารอะไรว่าใครจะช่วยได้ให้การสนับสนุนผลักดันอะไรเนี่ยอันนี้คุณอาจจะเผื่อใจไว้เลยว่ามันอาจจะเป็นข่าวหลอกไม่ใช่ข่าวเรื่องจริงอะไรต่างๆนะครับก็ทำใจหรือบางทีการจะไปขอความช่วยเหลืออะไรในช่วงนั้นติดต่ออะไรกับผู้ใหญ่ในช่วงนั้นอาจจะดูยากหน่อย และบางทีคำตอบที่ได้มาอาจจะไม่ใช่คำตอบที่แท้จริง มาดูในเรื่องการเงินของชาวลัคนาราศีเมถุนนะครับดาวที่ทำหน้าที่เป็นเจ้าของเรื่องการเงินก็คือดาวจันทร์นะครับในเดือนนี้ไม่ได้มีดาวอะไรมาโคจรอยู่ในช่องการเงินของคุณนะครับแต่ว่าถ้าจะมองที่ไปเกี่ยวกับเชื่อมโยงไปเกี่ยวกับด้านการเงินการขอการอนุมัติขอความช่วยเหลืออะไรเนี่ยต้องบอกว่าก่อนวันที่ 16เนี่ยมันอาจจะดูยากหน่อยเพราะดาวผู้ใหญ่ดาวการสนับสนุนต่างๆเนี่ยกับดาวตัวคุณเนี่ยมันเจอกันและมันไม่ถูกกันและคุณเองก็มีเกณฑ์ที่จะโดนตำหนิโดนต่อว่าจากการที่แบบไม่ช่วยเหลือและยังโดนต่อว่าด้วยนะครับก็มีเกณฑ์ที่เป็นแบบนั้นนะครับส่วนในมุมที่อาจจะต้องระวังกรณีเป็นพิเศษก็คือในเดือนนี้เนี่ยวันที่ 14 มีนาเนี่ยนะครับมันเป็นจังหวะที่เกิด สุริยุจันทรุปราคานะครับก็คือราหูอมจันทร์ซึ่งดาวจันทร์เนี่ยทำหน้าที่เป็นดาวการเงินของคุณดาวราหูเนี่ยทำหน้าที่เป็นอะไรที่เกี่ยวกับคำว่าสุภะการช่วยเหลือสนับสนุนบุญกุศลก็ได้ เพราะฉะนั้นในช่วงนั้นนะครับระวังการโดนหลอกให้ทำบุญอะไรต่างๆหลอกให้ช่วยเหลืออะไรต่างๆหรือถ้าเกิดมีใครบอกว่าจะช่วยรับปากว่าจะช่วยอะไรที่เกี่ยวกับเรื่องการเงินในวันนั้นในช่วงนั้นเนี่ยถือว่าเผื่อใจไว้เลยว่าอาจจะไม่ใช่เรื่องจริงอีกช่วงหนึ่งที่ต้องระวังเกี่ยวกับเรื่องการเงินช่วงวันที่ 24 จนถึงวันที่ 26 ก่อน 10:44 น.นะครับมันเป็นจังหวะที่ดาวการเงินของคุณเนี่ยไปอยู่ในคำว่ามรณะนะครับและดาวมันอยู่ตรงข้ามบ้านตัวเองเป็นประเพราะฉะนั้นช่วงนั้นเนี่ยมันใช้จ่ายเงินง่ายมันมีเกณฑ์เสียเงินง่ายนะครับบางทีนอกจากเรื่องของการใช้จ่ายของตัวเองก็ใช้จ่ายไปกับเรื่องของคนอื่นด้วย และบางทีพอใช้จ่ายไปตอนนั้นดาวตัวเองไปเป็นพินทุบาทใช้ไปแล้วก็มีเรื่องแบบเหมือนกังวลใจรู้งี้ไม่น่าใช้อะไรอย่างเงี้ยนะครับก็เป็นลักษณะนั้นส่วนช่วงที่ดีนะครับก็คือวันที่ 3 จนถึงวันที่ 5 ก่อน 12:20 น.จังหวะนั้นเป็นจังหวะที่ดาวการเงินของคุณเนี่ยนะครับไปอยู่ในภพเรือนที่ชื่อว่าลาภะแน่นอนการเงินไปอยู่ในภพลาภะมันมีโชคลาภที่จะได้จากเรื่องการเงินตำแหน่งนี้เนี่ยดาวจันทร์ดาวการเงินเด่นได้ตำแหน่งมหาจักรได้ตำแหน่งอุจจาวิราชแสดงว่าถ้าเงินจะได้อะไรเข้ามามันก็จะมีเกณฑ์กับการได้อะไรที่เป็นก้อนใหญ่ๆเหมือนกันนะถึงแม้ว่าการจะได้รับจริงๆการจะได้เข้ามาจริงอาจจะรอสักหน่อยเพราะว่าไอ้ดาวอังคารที่เป็นดาวโชคลาภที่มาทับตัวอยู่เนี่ยมันยังเดินถอยหลังอยู่ ต่อเนื่องก็คือวันที่ 5 ตั้งแต่ 12:20 น.จนถึงวันที่ 7 ก่อน 15:14 น.ดาวการเงินของคุณไปอยู่ในภพเรือนที่ชื่อว่าวินาศซึ่งตำแหน่งนี้ดาวจันทร์เด่นได้ตำแหน่งมหาอุดนะครับจริงๆดาวการเงินตกวินาศในมุมระวังมันก็ต้องระวังทรัพย์สินสูญหายนะเพียงแต่ว่าในเดือนนี้ของคุณเนี่ยไอ้ดาวศุกร์ที่เป็นคำว่าวินาศเนี่ยมันได้ตำแหน่งมหาอุดอยู่ในเรื่องการงานเพราะฉะนั้นถ้าเกิดใครที่อยู่ในสายงานที่เกี่ยวกับด้านต่างประเทศออนไลน์สายมูเนี่ยมันมีเกณฑ์ที่จะได้เงินก้อนใหญ่ๆเข้ามากับด้านนี้เหมือนกันส่วนบางคนที่บังเอิญถ้าปีนี้เรื่องการงานของคุณดาวการงานไม่ดีเนี่ยไอ้เงินไปอยู่ในคำว่าวินาศและมันเกี่ยวกับเรื่องงานวินาศสลับกันเนี่ยบางทีไอ้เงินค่าจ้างกับการออกอะไรแบบนี้มันก็จะมีเกณฑ์ที่จะได้เงินในแนวนั้นด้วยเหมือนกันนะแล้วก็วันที่ 7 ตั้งแต่ 15:14 น.จนถึงวันที่ 9 นะครับดาวการเงินมาทับตัวก็แน่นอนมันก็มีโอกาสกับเรื่องของการเงินเข้ามาแหละ วันที่ 10 ถึงวันที่ 11 ดาวการเงินไปอยู่ในบ้านตัวเองนะครับบางทีทั้งหมดทั้งมวลที่รอมาเนี่ยที่รู้ว่าจะได้อะไรเนี่ยอาจจะได้เข้ามาในช่วงนี้ก็ได้เพราะดาวการเงินมันอยู่ในบ้านตัวเองได้ตำแหน่งเกษตรมันดูมีความมั่นคงดีถ้าเกิดดีลธุรกิจอะไรได้ในช่วงนี้ก็จะเป็นธุรกิจที่มันเป็นระยะยาว วันที่ 17 ถึงวันที่ 18 นะครับดาวการเงินไปอยู่ในภพเรือนที่ชื่อว่าปุตตะที่ถือว่าเป็นจังหวะดีก็คือในเดือนนี้ของคุณได้ดาวศุกร์ที่เป็นอะไรที่เกี่ยวกับคำว่าปุตตะเนี่ยดาวมันได้ตำแหน่งมหาอุดเพราะฉะนั้นมันอาจจะมีการเงินที่มันมาจากช่องทางเสริมหรือว่าใครที่อยู่ในสายการเทรดการลงทุนเนี่ยช่วงนั้นอาจจะเป็นช่วงเวลาที่ได้ผลกำไรจากการลงทุนได้ดีแล้วก็วันที่ 31 มีนาจนถึงวันที่ 1 เมษายนนะครับดาวการเงินของคุณมาอยู่ในช่องโชคลาภอีกรอบหนึ่งซึ่งแน่นอนมันมีเกณฑ์ที่จะได้เงินอะไรที่มันเป็นก้อนๆนะครับได้ในรูปแบบธุรกิจปกติหรืออะไรที่มันเป็นแบบลักษณะแบบเป็นโชคลาภเลยนะครับแล้วก็ในตอนนั้นเนี่ยดาวอังคารที่เป็นดาวโชคลาภที่ทับตัวคุณอยู่เนี่ยดาวมันก็เดินปกติแล้วนะครับก็มีเกณฑ์กับการได้เงินแบบโชคลาภได้ดี มาดูในเรื่องการงานของชาวลัคนาราศีเมถุนนะครับดาวที่ทำหน้าที่เป็นเจ้าของเรื่องการงานก็คือดาวพฤหัสนะครับดาวการงานของคุณเองเนี่ยยังมีกำลังดีนะเพราะว่าดาวเขาสลับบ้านกับดาวศุกร์นะครับศุกร์อยู่บ้านพฤหัสพฤหัสอยู่บ้านศุกร์ถือว่างานยังดูมีกำลังดีส่งผลดีกับเรื่องการงานแหละเพียงแต่ว่าเวลาดาวการงานมันไปอยู่ในคำว่าวินาศและดาววินาศมาอยู่ในเรื่องการงานเนี่ยงานมันก็ดูมีความพลิกผันมันต้องคอยพลิกแพลงกับเรื่องของการงานงานที่เจอช่วงนี้มันอาจจะดูมีความไม่ค่อยคุ้นดูมีความยากอยู่ด้วยเหมือนกันนะครับก็ส่งผลกับเรื่องการงานที่คุณจะต้องคอยพลิกแพลงคอยปรับอะไรต่างๆกับเรื่องการงานอยู่ตลอดเหมือนกันซึ่งถ้ามองในมุมที่มันไม่ดีสำหรับใครที่จังหวะปีนี้ดาวพฤหัสเป็นกาลกินีด้วยอะไรเงี้ยนะครับ ถ้ามันจะมีบทสรุปอะไรกับเรื่องการงานการจะจบการจะให้ออกการจะปลดอะไรเนี่ยมันก็มีแนวโน้มความชัดเจนที่มันจะเกิดในช่วงนี้แหละ แต่ถ้าเกิดยังอยู่ในจุดในสถานะที่คุณยังเป็นมีโอกาสกับการตัดสินใจหรือเลือกได้ว่าจะหยุดหรือจะเลิกหรือเปล่าอะไรแบบนี้นะครับถ้าจะดีกว่ารอหลังวันที่16ไปเพราะว่าไอตอนที่ดาวตัวคุณไปอยู่ในเรื่องการงานก็จริงก่อนวันที่16เนี่ยแต่ดาวเนี่ยมันมีกำลังอ่อนมันมีความไม่ค่อยเป็นตัวเองเพราะฉะนั้นการตัดสินใจอะไรอาจจะไม่ค่อยดีแต่พอ16ไปแล้วที่ดาวตัวคุณย้ายออกไปเนี่ยนะครับดาวมันลดความอ่อนของดาวลงนะครับกลับมาอยู่ในมุมที่เป็นปกติถึงแม้มันจะยังเดินถอยหลังอยู่ก็ตามแต่อย่างน้อยมันก็ทำให้การตัดสินใจอะไรต่างๆกับตัวคุณเนี่ยดีขึ้นนะครับซึ่งไอ้ก่อนวันที่16ในอีกเรื่องนึงที่ต้องระวังก็คือการทำงานของคุณบางทีการย่อหย่อนศักยภาพของคุณเนี่ยนะครับความไม่เป็นตัวเองทำอะไรดูแบบไม่ค่อยชัดเจนไม่ค่อยมีศักยภาพเนี่ยมันอาจจะมีผลให้คุณโดนผู้ใหญ่โดนเจ้านายต่อว่าตำหนิแล้วก็มีปัญหากับในเรื่องการงานคุณได้เหมือนกันส่วนดาวศุกร์ที่เด่นได้ตำแหน่งมหาอุดอยู่ในช่องการงานของคุณนะครับนอกจากกระตุ้นกับเรื่องของการอยากจบอยากเลิกอะไรกับเรื่องงานนะครับแต่ว่าดาวศุกร์ก็มาจากคำว่าปุตตะด้วยเพราะฉะนั้นมันก็จะมีโอกาสมีแนวโน้มกับช่องทางใหม่ๆที่มันอาจจะเกิดขึ้นกับคุณได้ดีแบบเด่นๆด้วยเช่นกันนะครับหรือบางทีศักยภาพของลูกน้องที่มาร่วมในงานเนี่ยมีส่วนดีมีส่วนกับการเสริมตัวคุณเพราะเขาเป็นดาวคู่ธาตุน้ำกันนะครับเพราะฉะนั้นบางทีช่วงนี้บางเรื่องนะครับก็ใช้ลูกน้องให้เป็นลูกน้องมีส่วนกับการช่วยเสริมกับเรื่องงานของคุณได้ดี ถึงแม้ว่าเดี๋ยวพอวันที่ 11 ไปแล้วดาวศุกร์เขาจะเดินถอยหลังบ้างลูกน้องอาจจะดูอืดขึ้นบ้างแต่ว่าศักยภาพของลูกน้องยังโดดเด่นอยู่นะครับส่วนพอวันที่ 14 ดาวอาทิตย์ก็จะย้ายเข้ามาอยู่ในเรื่องการงานเพราะฉะนั้นดาวอาทิตย์เป็นดาวอะไรที่เกี่ยวกับการเจรจาการขายการติดต่อการเดินทางมาอยู่ในเรื่องการงานก็อาจจะต้องมีเรื่องของการต้องเจรจาติดต่ออะไรต่างๆนะครับต้องเดินทางมากขึ้นในเรื่องการงานซึ่งข้อดีคือดาวอาทิตย์มาอยู่ตำแหน่งนี้มันได้ตำแหน่งอุจจาวิราชมันมีกำลังเด่นคุณมีความสามารถกับการเจรจาการขายการติดต่ออะไรได้ดีนะครับอย่างที่บอกไปในเบื้องต้นว่าถ้าจะต้องไปขายไปติดต่อไปอะไรเงี้ยดีแต่ถ้าเกิดจะต้องไปเจรจากับผู้หลักผู้ใหญ่หรือจะต้องไปขอความช่วยเหลือเนี่ย มันก็เผื่อใจไว้หน่อยว่ามันไม่ใช่ว่าคุณมีความสามารถมีข้อมูลมีอะไรที่ดีแล้วจะได้รับการสนับสนุนได้รับการตอบรับมันยังดูมีความไม่แน่นอนเพราะดาวอาทิตย์มันไปเจอกับดาวราหูที่มันหมายถึงความแปรปรวนความไม่ชัดเจนนะครับส่วนพอวันที่ 16 ดาวพุธถอยหลังกลับมาเพราะฉะนั้นศักยภาพของคุณก็จะกลับมาอยู่ในจุดที่ดีถึงแม้ดาวยังเดินถอยหลังยังอืดอื้ออยู่แต่ก็ลองดูนะครับอาจจะมีความสามารถกับการเจรจาอะไรต่างๆได้มากขึ้นเพราะฉะนั้นบางเรื่องที่เคยเจรจาไปเคยขอการสนับสนุนไปแล้วไม่ได้รับการตอบรับเนี่ยก็ลองเจรจาลองคุยใหม่อีกรอบหนึ่งถึงแม้มันจะยังไม่ได้แบบว่าเอ้ยอีกรอบหนึ่งจะได้แน่ๆแต่อย่างน้อยมันก็เพิ่มศักยภาพกับการเจรจาเพิ่มโอกาสที่จะได้รับการช่วยเหลือได้รับการอนุมัติได้เพิ่มมากขึ้นเพราะยังไงซะเดี๋ยวพอ 28 ดาวตัวคุณกลับมาเดินปกติมันก็เพิ่มศักยภาพของคุณให้ไม่อืดอื้อด้วยอยู่แล้วนะครับแล้วก็ 28 เช่นกันดาวเกตก็ย้ายมากระตุ้นกับเรื่องของการเจรจาการติดต่อมันยังไงคุณก็ต้องพยายามเจรจาต้องติดต่อเยอะอยู่แล้วก่อนที่ดาวเกตย้ายเข้ามากระตุ้น มาดูในเรื่องความรักของชาวลัคนาราศีเมถุนนะครับดาวที่ทำหน้าที่เป็นเจ้าของเรื่องความรักคือดาวพฤหัสนะครับซึ่งดาวเนี่ยมีกำลังดีเพราะเขาสลับบ้านกับดาวศุกร์นั่นหมายความว่าคู่ของคุณเขาก็มีศักยภาพดีเพียงแต่ว่าดาวเนี่ยมันไปอยู่ในคำว่าวินาศสำหรับคนมีคู่มีศักยภาพดีแหละแต่ว่ามันก็อาจจะเป็นช่วงที่ทำอะไรแยกๆกันหรือว่าคู่ของคุณเขาก็จะดูมีความเป็นส่วนตัวของเขาเยอะหน่อยนะครับก็ถือว่ามันสำหรับคุณเนี่ยจุดที่คุณจะต้องระวังก็คือก่อนวันที่16เนี่ยการที่ดาวตัวคุณไม่ค่อยเป็นตัวเองทำอะไรดูไม่ค่อยเป็นตัวเองแล้วก็แบบบางทีพูดจาอะไรอาจจะคิดน้อยไปนิดนึงไปเผลอแบบดูเหมือนไปไม่ให้เกียรติอะไรแบบนี้มันอาจจะมีปัญหากับเรื่องความรักได้เหมือนกันเพราะว่าคนมีคู่เนี่ยคุณก็ต้องระวังนะเพราะถ้ามันเกิดมีปัญหาอะไรเนี่ยเวลาดาวความรักไปอยู่ในคำว่าวินาศและมีกำลังดีเนี่ยมันทำให้คู่ของคุณเนี่ยเขาง่ายที่จะตัดสินใจกับการหยุดการจบอะไรต่างๆกับเรื่องของความรักได้เลยเหมือนกัน ส่วนคนโสดนะครับก็อาจจะเป็นเดือนที่รอไปอีกหน่อยละกันเพราะว่าในเดือนนี้ตัวคุณเองก็ไม่ใช่ว่าจะอยู่ในการตัดสินใจอะไรที่ดีนะครับและดาวความรักก็ไปอยู่ในมุมของคำว่าวินาศเนี่ยมันมีอะไรที่มันดูปกปิดมันดูมีอะไรที่มันดูมีความพลิกผันกับเรื่องของความรักยังเยอะอยู่ มาดูในเรื่องโชคลาภของชาวลัคนาราศีเมถุนนะครับดาวที่ทำหน้าที่เป็นเจ้าของเรื่องโชคลาภก็คือดาวอังคารนะครับเดือนนี้ไม่ได้มีดาวอะไรมาอยู่ในช่องโชคลาภและดาวโชคลาภเนี่ยมาทับตัวอยู่เพราะฉะนั้นเวลาดาวโชคลาภมาทับตัวนั่นหมายความว่ามันมีโอกาสกับการเกิดความสำเร็จเกิดลาภผลกับสิ่งที่ตั้งเป้าหมายไว้ได้อยู่นะครับเพียงแต่ว่าก่อนวันที่13เนี่ยดาวโชคลาภของคุณมันเดินถอยหลัง เพราะฉะนั้นการที่โอกาสของความสำเร็จยังเกิดอยู่ถ้าคุณลงมือทำเพราะว่าอย่าลืมว่าดาวพุธดาวตัวคุณเองเนี่ยมันก็ดูมีความไม่ค่อยเป็นตัวเองไม่ค่อยมั่นใจดูมีความย่อหย่อนศักยภาพนะครับเพราะฉะนั้นถ้าคุณสามารถกระตุ้นตัวเองได้นะครับมันก็ยังมีโอกาสกับการเกิดความสำเร็จเกิดลาภผลกับสิ่งที่คุณลงมือทำได้อยู่โดยเฉพาะ13ไปแล้วที่ดาวกลับมาเดินปกติการจะสำเร็จอะไรมันก็ไม่ดูชักช้ามันก็ไม่ดูยืดเยื้อมันก็ไม่ต้องรออะไรแล้วมันมีเกณฑ์กับการเกิดลาภผลเกิดความสำเร็จได้ดีขึ้นเพราะฉะนั้นสำหรับนักเสี่ยงนะครับแน่นอนดาวโชคลาภมาอยู่กับตัวก็เสี่ยงอะไรที่เป็นตัวเลขที่เกี่ยวกับเลขส่วนตัวของคุณแหละและถ้าเพิ่มโอกาสที่มันจะมีโอกาสกับการมีโชคมากขึ้นก็คือในช่วงปลายเดือนเพราะว่าในช่วงนั้นเนี่ยดาวพุธที่เขาย้ายไปแล้วก็หายเดินถอยหลังเนี่ยมันมีกำลังดีขึ้นมันก็ทำให้โอกาสโชคลาภที่เกี่ยวกับตัวคุณมันก็เกิดได้ดีขึ้นและนี่ก็คือการทำนายทายทักดวงชะตาของชาวลัคนาราศีเมถุนในแบบสไตล์ของผมอาจารย์อู๋รู้ฟ้าพยากรณ์ถ้าคิดว่ามีประโยชน์นะครับฝากกดไลค์กดแชร์และกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับผมด้วยแล้วพบกับผมใหม่กับผมอาจารย์อู๋รู้ฟ้าพยากรณ์ขอบคุณครับ